แฟนซี
มันงามเลยมึงหันเนาะ คือว่าเติมสีแดง
ไม่ใช่ กูยังไม่ปัดออกไง
ซื้อมาปัดออกยังมันติดแล้ว
ไม่ใช่นี่ เห็นบ่
ให้มันเหลื่อมๆ
โอ้ย เหี้ย เหม็นปากว่ะคัก
เอ้ย มันนอนแห้งแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูนชาแนลนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาสิไปพ้อเมรีกัน แต่บ่ได้บอกเพิ่นว่าสิไปหา มีเอฟซีถามว่า เอาจูนกับเมรีคือบ่ได้เฮ็ดคลิปนำกันแท้ เพิ่นว่า เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นตอนนี้ ไปหาตอนค่ำๆ พี่น้อง เพราะว่าตอนกลางวันมันบ่ว่างนะคะ เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์พี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวจูนสิไปขับรถนะ กุญแจรถอยู่ไสนาง เดี๋ยวจูน ตอนนี้จูนอยู่ร้านปรเมศนะจ๊ะ ร้านส้มตำยำนัวนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาเมรี ขี่รถไปนี่ประมาณ 2 กิโลพี่น้องนะคะ โอเค เจอกันที่นู่นค่ะ ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา มา มา
เอา มอเตอร์ไซค์คืองามแท้แม่
มา เป็นสาวแว่นพี่น้อง ออกจากออกยามกลางคืน ออกยามกลางคืนพี่น้องนะคะ โอเค ไปกับเพื่อนสาว บ่ได้ไปผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ ไปกับเพื่อนสาว ไปกับน้องออนนะจ๊ะ คนที่อยู่กับกันนี่แหละค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาไปกันแล้ว มาออน มา โอเคพี่น้อง ตอนนี้เฮาฮอดเลิงนกทานะคะ เลิงนกทานะคะพี่น้อง เพื่อเฮาสิไปบ้านเมรีนะคะ เนาะ โอเค นี่จ้า นี่ค่ะ เลิงนกทา เห็นนกกระทาบ่พี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเมรี่นะจ๊ะ โอเคค่ะ ว่าสิไปเซอร์ไพรส์เมรีก็บ่ได้เซอร์ไพรส์ดอกพี่น้องเอ้ย ไปหาเพิ่นอยู่บ้าน ยายเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นไปบันดาล เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นมาบ้านมาดามจูน ว่าสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นก็ได้ย้อนรถกลับมา เข้าบันดาลมา แต่กลับมาหาเพิ่น ได้ข่าวว่าเพิ่นมันแต่งหน้า เพิ่นว่าเพิ่นสิแต่งหน้า เพิ่นสิถ่ายคลิปว่าซั่น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นอยู่บ้านหลังใดนะคะเนาะ โอเค เจอกันค่ะ มาน้อง ฮอดบ้านเพื่อนสาวแล้ว ฮอดบ้านเพื่อนสาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเมรีว่าเมรีมาเฮ็ดอิหยังกัน มา ย่างมา พี่น้องเพิ่นมาอยู่นี่ เซากบ กบเฒ่า นำหาเบิดบ้านเพิ่นสิมาพ้อนี่ มา
อ๋อ คือว่าดีมูเขาเถอะ
สวัสดีค่ะแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ้ย นางอันนี้
โอ้ย โอ้ย
อย่ากันยุ่ง
อย่ากันยุ่ง เอา สวัสดีค่ะ แฟนคลับเนี่ย เพิ่นว่าเมลี่หายไปไส เพิ่นว่า อ๋อ สร้างแต่งหน้ากับเพราะสร้างแต่งหน้าบัดนี้ ว่าเมลี่หายไปไส คือบ่ได้มาเฮ็ดคลิปกับอันจูนจักเทื่อแท้ ก็คือว่า
มาดามจูนเพิ่นบ่ว่าง
ก็คือเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดงานนะคะ ก็เลยมื้อนี้เพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นสิแต่งสวย เพิ่นสิไปมิสอิหยังล่ะ
ซิมิลา
อย่าเว้า บ่แม่นมิสซิมิลาเด้อค่ะ มิสกบค่ะ พี่น้อง เอา คือสิมาเฮ็ดใส่หมู่แท้ เอา
หมู่จะสวยแล้วคือจะมาอิจฉาหมู่ให้หยังล่ะ
พี่น้อง ซูมมาพี่ออน ซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่ง พี่น้องจะเบิ่ง เป๊ะบ่จะว่า
เป๊ะ
เป๊ะ เอา หนวดคือหลายแท้
เป็นบ้าบ่
นี่ล่ะพี่น้อง ได้มีโอกาส แต่บ่ได้ถ่ายยามกลางเว็นจักเทื่อ เพราะว่าเฮ็ดแต่งาน เพราะว่าเพิ่นกะไปเฮ็ดซีรีส์ ที่แรกว่าสิไปเฮ็ดซีรีส์นำกันเนาะ
เพิ่นบ่ว่าง
บ่ว่าง
เพิ่นติดภารกิจหลาย มาดามจูนน่ะ เพิ่นธุรกิจ อันภารกิจเพิ่นหลาย
ที่แรกไปอัน FC เพิ่นบอกว่า เพิ่นถามว่า เอ้า เมลี่ไปไส เพิ่นว่า คือบ่ได้มาถ่ายกับอันมาดามจูนแน่ๆ เพิ่นก็เลยบอกว่าไปเซอร์ไพรส์อยู่เฮือนเพิ่นแน่ๆ ว่าจั่งซี้นะ ที่แรกก็ขี่ไปฮอดพุ้นแล้ว ก็ขี่รถโค้งกลับมา
เอา คือสิขี่ไปฮอดพุ้นคักแท้
ก็ว่าเธอมาบันดาล
อ๋อ
มาบ้านนี่ มาหาไอ้แน็ก ว่ามาแต่งหน้า
มาแต่งหน้า มาเปลี่ยนลุค มาปรับลุค มาดูลุคว่าจะลุคจะเปลี่ยนไหมอะไรจะมาลองเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอย่างอะไรพี่น้อง
อืม
จะเป็นลุค ไม่ได้จะเป็นลุค โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้มาเปลี่ยนลุค
พี่น้องเบิ่งกะงอนเพิ่นเนี่ยล่ะ
อ๋อ
ไปเล่นวอลเลย์มาอยู่บ่นี่
บ่ได้ไปอะ
เอา แล้วเธอเข้ามาแนวใด เธอมากับเอกบ่
เอกไปหา
โอ้ ก็เลยให้ทีมมาแวะหา
แม่ ให้ลูกสาวมาหา
นี่ล่ะค่ะ งามเนาะ ข้อยอยากแต่งเด้
จังแต่งแม่ จังหน่อยเนาะ
อย่ามาแต่ง
คลิปต่อไปก็สิเปลี่ยนแม่จูนเนาะ
บ่ สิเปลี่ยนแม่จูนเป็นลุคใดบัดนี้
ก็สิเป็นลุคจากลับก็เป็นลุค
อันนี้เป็นอันช่างเฉพาะโตนะคะ ช่างเฉพาะโต เพิ่นชื่อหม่ำ
ช่างเฉพาะศพ
ช่างเฉพาะศพ แต่ก่อนเพิ่นชื่อหม่ำ หม่ำค่ะ เป็นรุ่นน้องอยู่บ้าน หมู่บ้านเดียวกันกับมาดามจูนนี่แหละค่ะ เรียนมานำกันตะกี้ เพิ่นกับผู้ดำๆ แต่ไคแน่เพิ่นขาวออกนะคะ ขาวออกย้อนว่ากินฮอร์โมน
โอ้
กินฮอร์โมน แต่เมลี่นี่บ่ได้กินฮอร์โมนนะคะ
กินหยัง
หือ
กินหยัง
บ่แม่น กินอาหารกบ พี่น้อง
กินห้ำบ่
คือสิได้มาหัวแท้ ก็กินฮอด ก็กินฮอดเพิ่นคือเก่า ที่แรกว่าสิ
เดี๋ยว
ที่แรก
กูได้มากินข้าวมากู ผู้ใดว่ากินห้าม
มีเขาคือบอกให้กูคักแท้
ไอ้ยายดอกไม่ดีบ่เครียดดอก
เออเพิ่นก็เลยว่า
เอาคือเป็นหนวดหนวด
ก็เลย โทรไปหาเพิ่นอยู่อั่นว่าสิไปหาเพิ่นอยู่บ้านก็เลยโทรถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไสก็เลยบ่ได้เซอร์ไพรส์คือให้พี่น้องว่าให้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่สินะนะพี่น้องนะ
เอาสิท่าปาก
สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าแม่หลีอยู่ไสเป็นจังใดเพราะว่าแม่หลีกะคือจังคลิปย้อนกลับไปเนาะแม่หลีก็อยู่นำยายบางเทื่อมันก็บ่มีเวลาว่างคือกันนะคะ ตกเย็นตกเย็น ตกเย็นโอ้ยเว้าผิด
ตกเย็นก็ไป
ตกแรงมาตกแรงมาเพิ่นกลับไปหาเกี่ยวหญ้า
อ๋อ
หาเกี่ยวหญ้าก็กลับไปหาหมู่เพิ่นอยู่ฟาร์ม ฟาร์มกบนะจ๊ะพี่น้อง
โอ้ยสิออกดังแท้
คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะแต่ก็โทรคุยกันอยู่ พี่น้องว่าโอ้ยจะเขียนคลิปสามสาวเยอะเสียสิมีโอกาสอยู่พี่น้องคอยจูนเฮ็ดงานก่อนนะคะ
คือว่าเช่นงานคือว่ามีดงมีเด็ก
บ่ได้มีเด็กคือแม่นี่โอ้ยแต่ข่าวว่าเพิ่นไปอำนาจเจริญมาเพิ่นว่าเพิ่นไปขอพรพระใหญ่เพิ่นลงคลิปมื้อนี้เพิ่นลงคลิปมื้อนี้ไปขอพรเรื่องหยัง
โอ้ยก็บ่ได้ขอพรเรื่องหยังดอกก็ทั่วไปนี่ล่ะขอให้โชคดวงโชคดีมีคนรักคนหลงเป็นสันแหละ
เอาคือจังมาได้ไม่ไปเปิดโรงแรมอยู่เคียงฝ่าพี่น้อง ตั๋วข่อย
เป็นบ้าบ่แฟนจะด่าได้น่ะนะ
ใส่แฟน
นั่นเด
มอแมนมอแมนแฟน ฉันหูจักอยู่ แฟนเบาเอานะที่เธอสมมุติ
กับแฟนสมมุติไม่ลี
หืมคิวอีหยังมากนี่คักแท้โอ้ยพญากบตัวนี้บ่เป็นพญาเต่าง่อยเด้อพี่น้องพญากบ โอ้ย
เว้าให้หมู่เว้า
มาพอกันย่ามใดกระโตดใส่ตะกันพี่น้องเอ้ยคนมักตดคนอีหยังมักตด ตดมาตั้งแต่เฮือนนี่ลุยพุ่น จนมาหอดบันดาล
โอ้ย
คิดเอาโลด
มาไก่แท้
เบิ่งเนี่ยละอุ้ยมีงามอีหลี งาม
ตัวมือมันคือกุยแท้
งามงามอีหลียิ้ม
สวยป่ะพี่น้อง
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆเหมือนกันดูอุ้ยยังติดแค่วนั่น
ใช่
บักพีก
เออนั่นนี่สีอันนี้
เฮ้ยมาหาเหตุนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดามจูนสิเด็ดแต่งในบ้านนี่ เห็นหมูแต่งแล้ว
อยากแต่งบอก
อยากแต่งมัน
อย่ามาแต่ง
นะคะขอฝากช่องของพวกเขาสองคนเนี่ยเด้อพวกเขาบริหารหายไปใส่เพียงแต่ว่าต่างคนต่างมีหน้าที่การทำงานนะคะ เพราะว่าเมลีเพิ่นกะดูแลยายล่ะบางเทื่อเพิ่นกลับไปบ้านนี้ลุยนะคะ จูนเดี๋ยวจูนว่างๆเดี๋ยวจูนสิไปบ้านนี้ลุยแล้วก็สิไปทายน้ำกันคือเก่า
แม่
เพราะว่าเพิ่นสามารถเพราะว่าจูนสามารถเปิดสั่งไล่ได้ได้แล้ว ก็ขอขอบคุณ
ดีใจน้
ก็ขอขอบคุณทางFC ของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ของแพรวพราวแสงทองนะจ๊ะ FC ของนิลุยชาแนลแล้วก็ FC ของเมลี่นะคะ ที่ฮักเฮาเฮ็ดคลิปนะคะ ขอขอบใจนะจ๊ะ พี่น้องนะ
เส้นเลือดอยู่แขนขึ้นหลายเด้อนะ
บ่แม่นเส้นเลือดเส้นข้าวปุ้น เพราะว่าสิไปเฮ็ดโรงข้าวปุ้นนะคะ พี่น้อง ผู้ท้วงเพิ่นก็ท้วงดีดี
เดี๋ยวประมาณเดือน 11 12 นี่เพิ่นก็สิไปอัน
เป็นหยัง
สีข้าว
เฮ็ดโรงทานนำ
เพิ่นสิไป
โรงทานข้าวปุ้นนะพี่น้อง โอเคเนาะเมลี่เนาะ โอเค
โอเคค่ะ
ฝากช่องแน่
ฝากช่องเมรี่เทยฮ่ามาแล้วเลย อันนั้นไม่เด้อพี่น้องเนาะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ของมาดามจูนนะไม่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งช่องเมรี่นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
รักพวกเรารักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะจ๊ะ ขอฝากช่องนำเด้อพี่น้อง ช่องจูนชาแนลนะจ๊ะ แล้วก็เพจเป็นมาดามจูนสายลุยนะจ๊ะ แล้วก็เฟซบุ๊ก Juneohlanla ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ อ๋อ สิมาเก่งแท้
เอา ก็เอาน้ำ
โอเคเนาะพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย